ดังๆครับดังๆ ตำรวจว่าไงครับอย่าไปยอมเขาทองดอ เราแต่ระดับเพิ่มความสูงขึ้นอีกทีว่า ทำนองรอบนี้สูงพอยัง สูงพอยัง คนไหนบอกจ้างขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย
ครับและน่าเชิญนะครับ นะ
อ่าท่านแรกที่จับตรงกันเลย
แจกนะเอาไปห้าสิบบาทที่นี่นะ
คนที่จะได้รางวัล
ซ้
แจกตัวใหญ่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 เด้อ
อ่ารางวัลอยู่ที่ดวงนะครับผม รางวัลใช้ดวงนะครับรางวัลใช้ดวง
หมายเลขบัตรการเมืองนะเชิญครับยินดีต้อนรับฮะ
ใช้ดวงครับ ใช่เลยว่า
แล้วก็เป็นรางวัลใหญ่แจกตัวใหญ่เรื่องร้านเลย
ใช่เลยว่า
ำน่าจะเลี้ยวขวาแล้วออกออกได้
แจกตัวใหญ่เรื่องร้านเลยเชิญเลยตามไปได้เด็กเข้ามานะครับ อ่ายินดีต้อนรับเลยนะฮะร่วมสนุกกิจการดีโปรเจกต์เรา สำหรับที่โปรเจกต์ก็จัดหาเป็นรางวัลใหญ่แจกตัวใหญ่ แจกตัวใหญ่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 
ปืน โอ้โหอันนี้ น่ากลัวมาก
เดี๋ยวไปตีลำอีกด้วยเอาเลย เอายี่สิบตัว One two three เฮชา ด้านบนว่าไงด้านบนว่าไง ดูเอววันหน้าอะไร โยกโยก พยายามโยกอยู่แต่เอวมันติดกับท้อง
เออใส่ทองด้วย โอ้ยอย่าโดนมันนะ
ตัวนี้
มา
แค่สี่ตัวได้เลยนะคะ ปลาตกปลาหลบแค่สี่ตัวได้เลย แล้วตุ๊กตาตกแค่สี่ตัวได้เลยค่ะทดสอบความแม่นดูได้นะคะ ตุ๊กตาหลบแค่สี่ตัวได้เลย
ฝั่งนี้ได้ เครื่องครัวด้วย
ต้องรอลิเกเล่นก่อนแม่ถึงจะ
เอาแล้วกระต่าย
ถึงจะกินได้
ฝั่งนี้มีรถไถ
ประกาศจากกองอำนวยการ ประกาศจากกองอำนวยการ ท่านเจ้าของรถนิสสันมาร์ชสีบรอนซ์นะครับหนึ่งกไก่สอสลาสามสามหกหนึ่งกรุงเทพมหานครนะครับ
พวกถอดล้อไปแล้ว
ไปที่รถของท่านด่วนเลยนะครับ รถของท่านจอดกีดขวางทางเข้าออกสำนักงานไปรษณีย์นะครับ เนื่องจากรถสำนักงานไปรษณีย์ออกไม่ได้นะครับ กรุณาไปที่รถของท่านด่วนเลยนะครับ
เยอะจริงๆวันนี้ สดๆนะ ปลาหมึกสดๆ เสิร์ฟ
เนี่ยยังโอเคกว่าเห็นป่ะ
ใช่ใช่
คือคุมแต่เฉพาะไอ้นี่ไม่ต้องคุมไอ้นี่อันนั้นอันตราย
ไปไป ชุดนอนได้สามร้อย ได้ส่งได้ <laughs> บล็อกแม่เหล็กคืออะไร พุทธัด เออกินหมูก่อน หยิบฉลากได้เหรอ โอ้ จุ๋ม นี่น้องก็หยิบฉลากได้
จริงเหรอ สัมภาษณ์หน่อยดิรู้สึกยังไงบ้าง นี่เราเป็นผู้โชคดี
ดีใจ
ขี่จักรยานเป็นไหม
ดีใจปะ
ขี่จักรยานเป็นอยู่แล้วใช่ไหม
สบายเลย
อันนี้จ่ายไปกี่บาท สองร้อยได้จักรยานคันหนึ่ง
เออดีเนาะ
ยินดีด้วยนะคะ
<laughs> ยินดีนะ
ชื่ออะไร ชื่อน้องภูมินะ
น้องภูมิ
นี่มางานประจำปีชลบุรีแม่จ่ายไปสองร้อยทำไมแม่ไม่เอาคันท้ายไป
<laughs> ได้สองร้อยได้จักรยาน
สองร้อยได้จักรยานคันหนึ่งนะ
ก็คุ้มนะ เออ
อะไรยินดียินดีเข็นกลับบ้านด้วยความเต็มใจ
สนุกดีด้วย
เอารถอะไรมา
<laughs>
โอเคโอ้โห
อ่าไปก่อนนะรถติด
นี่ไง
เออ
ผมไม่มีช้อนกินเนี่ย
เราจะไปกิน
ไปกินที่ร้าน
ดูนึกแล้วมันต้องได้มันต้องได้มาฟรีเพราะเพราะว่ามันเดินยิ้มเดินยิ้มมาเหมือนกูเมื่อก่อนนะ
มาไปเรื่อยเหรอ
เออ รู้อารมณ์เลยอะ
มึงเคยได้เหรอ
อ้าว เคยดิ
กูเคยได้ ตอนวันเด็กปหนึ่ง เป็นจักรยานสามขา
โอ้โหนี่มีทุกอย่างเลย คนก็เยอะนะ ทำไมรู้สึกไกลยัง ตอนตอนเราเข้ามาแป๊บเดียวนะ ตอนนี้มันไกลยังวะ เออ ตรงนี้ <laughs> สีเฮง โอ้
ที่ถูกต้องมันต้องเป็นอย่างนี้
เออ จะได้ไม่ร้อนเมื่อกี้มันร้อนไหม
วงตะกี้แม่งสุดตีนจริง
มา ไก่ย่างจีรพันธ์
โอ้โหไปใช้สามย่านมาถึงนี่เลยอะ
ใช่
ดูดูดูคนย่างดูคนย่าง ถ่ายคนย่างมา
ไอ้ร่วงเลย ดู skill ก่อน
ดู skill คุณภูมิดิ เนี่ยเขาเรียกทำงานด้วยความสุข สุขจริงๆ เนี่ยทำงานด้วยความสุขไหมล่ะ
อ่า พับพับนะ อ๋อ
ขายประจำที่ไหนอะคะ ขายที่ไหนขายประจำที่ไหน ออกบูธเหรอ
ไม่ ออกงานอย่างเดียวโอเค
ใช้ครีมทาหน้ายี่ห้ออะไร
<laughs>
ครีมกันแดดอะ ใช้ครีมกันแดดลอรีอัลนะเดี๋ยวลอรีอัลต้องเข้า
อ่า <laughs>
เกาะลอยศรีราชาเหรอโอเค
อ่า ไปได้ขอบคุณครับ
ย่างวันละกี่พันไม้ สี่พันไม้
โอ้
โอ้ยน้อง
ได้เนาะ ไป
เลยต้องถามเลยว่าครีมทาหน้ายี่ห้ออะไรเพราะว่าร้อนมาก
ไป
เนี่ยเขาเรียกขายลีลาขายวิชาการขายดีๆนะ เหมือนรู้จักกันเลยอ่ะ
เออ
คุยเหมือนรู้จักกัน
เราก็คุยกับเขาไปเรื่อยนะ เดี๋ยวก็ไปตัดอ่ะ
นี่ไงเขาเรียกทำงานด้วยความไม่นี่ไง
เออ
ด้วยความสุข
สี่พันไม้นี่โอ้ไม้เท่าไหร่สิบห้าบาท
ตีไปไม้ละสิบบาทพอ
อืม สี่เบิร์นนะ
เอายัง พร้อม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 กี่โมง แบทแมนจะออกกี่โมง
<laughs> ยัง
เพิ่งไปเล่นน้ำมาเมื่อกี้เพลียแล้ว
<laughs>
โดนป่าซะเยอะเลย
ปกติอยู่อยู่นี่ตลอดใช่ไหมครับอยู่แถวนี้ตลอดอ๋อ
แบทแมนนะ ทำอะไรร้องเพลงเหรอ
เออ อ๋อร้องเพลง
ร้องเพลง
ไปเดี๋ยวเราค่อยมาใหม่แล้วกัน
เดี๋ยวรอนักแสดง
ยังไม่พร้อม
ยังไม่พร้อมนักแสดงยังไม่พร้อมนักแสดงไปเล่นน้ำมา
เออ
โอเค
เออมีอะไรแปลกๆนะที่นี่ กะละแมเขาย้อย เอองานอย่างนี้ไม่แบบนี้ไม่ได้มานานแล้ว
ไม่เคยมาเลยดีกว่ากูอ่ะคนเยอะไม่เอา
เออ ชอบไง
มันเหมือนงานที่วัดไร่ขิงอ่ะ
เออ รถกำนันกำนันแมน
ดูด้วยว่าใคร
อ่า ทีมกำนันแมนนะเขาบอกเข้าได้
ต้องดูด้วยว่าใคร เนี่ยเข้าเข้าหน้าปูแกะ เขียนว่าเข้าหน้าปูแกะแต่ว่า
ข้าวหน้าปูแกะ อ๋อร้านนั้นมันแพรวาปูแกะ โอ้คุณก็ขายเยอะนะ ก็ขายแต่ละร้านก็ไม่เหมือนกันเท่าไหร่นะ หลากหลากหลายถือว่าหลากหลายอยู่ อาหารญี่ปุ่น ซิ
อ้าวเขาไม่ให้เข้าแล้วมาได้ไงเนี่ยอ่ะคันนี้มาได้ไง
เขาทีมกำนัน ทีม ทีมผู้ใหญ่ทีมกำนันเขาก็ได้อยู่
กำนันแมนเหรอ
อืม นี่กะเพราโบราณนายหมี
ขายกะเพราอะนะ
อืม
ง่ายๆ
ไป อยากได้หมวกนายทหารเรือ
ทำไมอะอยากเป็นทหาร
จะเป็นทหาร
อยากเป็นทหารแล้วทำไมไม่สมัครไปเป็นทหารอ่ะ
หยิบหยิบแล้วก็ไอ้นี่ไงหยิบแล้วได้ใบดำ
อยากได้หมวกทหารอยากได้ชุดทหารก็จะไปเป็นทหาร
อืม
ไม่ใช่เอามาซื้อแล้วมาใส่
อืมแว่นแว่นแฟชั่นห้าสิบบาท นี่เป็นสร้อยคอแฟชั่น แล้วเลยมาก็เป็นน้ำพริก
ยี่ห้ออะไรเนี่ย
ร้อยหนึ่งครับ
มาเรีย
อ่าน้ำพริกตาแดง
ขายไงแม่ค้า
ปลาทู ขายเป็นกิโลนะ
ขายไงจ๊ะ
กระปุกละหนึ่งร้อยจ้า
กระปุกหนึ่งร้อยกี่ขีดอ่ะ
กิโลหนึ่งร้อย
ตักไม่ช้างครับ ตักให้ไม่ช้าง ตักไม่ช้าง
ตักให้เองไม่ช่าง
ครับ
อ๋อ
อ๋อตักตามความพอใจของแม่ค้า ไม่ช่างเออร้านนี้มีจุดขายเว้ย
อืม
อาปลา
มาเรีย
อันนี้ปรุงเสวยค่ะตักให้ไม่ช้างครับตักเต็มที่เลยครับ
อ่ะ ตักเต็มที่ไม่ช่างด้วย
คนที่ไหนคนคอมเมนต์
<laughs>
เสียงไงคนคอมเมนต์ มึงก็บอกกูมาว่ากี่กรัม
ที่ที่นอน
ไอ้ฟงเหน่งเนี่ยไม่ได้กินนานแล้วเนี่ย
เออ มันน้ำมันเยอะนะ เย็นตาโฟแซ่บเวอร์
โอ้นี่เปิดเป็นร้านเลยอ่ะ
ใช่นุ่นนะนั่งนั่งข้างใน
เออไม่ธรรมดาเว้ย
อืม
แม่ค้าสวยซะด้วยเนี่ย อ้าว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  นี่คันอื่นมาให้เข้าไหม
ตอนนี้เขาได้ไง
อย่างนี้เข้าได้นะแปลก
แปลกไหมล่ะ
ต้องยิ่งใหญ่ขนาดไหน
ของเขา
มาปิด
เลยไปอีกเลยไปอีกเลยไปอีก มานี้มานี้ อ่าตรงเนี้ยพอดีเลย
นี่คุณชมมาทั้งหมดนั้นที่เราเดินมาเหงื่อแตกเนี่ย
<laughs>
แล้วจอดรถตั้งไกลไกลเนี่ยคืองานนมัสการพระพุทธสีหิงและงานสงกรานต์ปีใหม่เอ้ยงานสงกรานต์ของจังหวัดชลบุรีประจำปี สองพันห้าร้อย
หกสิบแปด
หกสิบแปดมีช่วงสงกรานต์จนถึงวันที่เท่าไหร่หนู งานมีถึงวันที่เมื่อไหร่ ยี่สิบเมษายนนะ
ยี่สิบ
ใครสะดวกก็มาเที่ยวกัน มีที่จอดรถ แล้วก็
สิบเก้า
เอาเอาเอาพัดมาด้วยร้อน
ก็ <laughs>
โอเค
อ่าบ๊ายบาย